สวัสดีครับ เล็กจาก3F Ranch นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการเสริมอาหารให้กับวัวนะครับ ก็คือหลักๆที่ฟาร์มก็จะเลี้ยงเป็นหญ้าสดนะฮะเป็นหญ้าสด แต่วัวก่อนที่จะผสมหรือว่าก่อนที่จะท้อง ผมจะให้กินอาหารข้นนะครับ เสริมนะครับ เสริมเพื่อที่จะให้ โครงสร้างมาเต็มที่หรือว่าให้ระบบสืบพันธุ์เต็มที่นะครับ ก็คือ อาหารข้นจะให้ จนกว่าจะท้อง ท้องเสร็จปั๊บงดอาหารข้นเลยนะครับ งดเลย นี่กินหมดแล้วนะฮะ โอเค กินหมดแล้วเกลี้ยงนะฮะ ท้องปั๊บหยุดเลยครับ อาหารข้นงดนะครับ ไปให้อีกทีหนึ่งหลังจากคลอดลูกก็ให้อาหารข้น จนกว่าจะผสม ติดหรือว่าจะท้องใหม่อีกรอบนึงก็งดอีกนะฮะคือจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่คอกก็จะเลี้ยงอย่างนี้ที่ฟาร์มจะเลี้ยงอย่างนี้นะฮะ อาหารนี่ จะบำรุงเฉพาะแม่พันธุ์อย่างเดียว ช่วงที่ก่อนจะผสมติดหรือว่าก่อนจะท้องนะครับ หลังจากนั้นก็งดอย่างเดียวนะฮะก็คือเน้นเป็น หญ้าสดกินเต็มที่นะครับ หญ้าแห้งกินเต็มที่ ฟางกินเต็มที่ อาหารให้กินเฉพาะ ก่อนท้อง เมื่อท้องเสร็จแล้ว งดอาหาร ไปให้กินอีกทีหนึ่งก็คือ หลังจากคลอดลูกนะครับคลอดลูกเสร็จแล้ว เป็นสัตว์ผสมท้องงดอาหารนะครับ โอเคนะฮะก็ เล่าสู่กันฟังนะครับแลกเปลี่ยนกันนะฮะ ใครมีวิธีการเลี้ยงแบบไหนก็สามารถที่จะแชร์เข้ามาได้นะครับ ส่วนอาหารของผมผมก็ให้กินสูตร 18 นะครับของอาจารย์มนัสนะครับกำแพงแสนนะครับ นี่ฮะ ตัวอย่างอาหารอยู่ด้านนอกไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับในเรื่องของการเสริมอาหารวัว บำรุงนะครับ ก่อนที่จะผสมติดหรือว่าก่อนจะท้องนะครับวันนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ